สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันค่ะ เราจะมาดูว่า ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศี ช่วงปีใหม่ไทยนี้มูอย่างไรชีวิตถึงจะปัง เรามาถึงชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนา มาดูนะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วง ปีใหม่ไทยมูอย่างไรให้ปัง ก่อนอื่นมาดามจะขออนุญาตผู้ที่เกิดราศีกุมและลัคนากุมทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการเปิดดวงนะคะ เราจะจับทั้งหมดสามชิ้นขออนุญาตชาวราศีกุมและลัคนากุมทุกท่าน ชิ้นที่หนึ่งได้ สี่ห้า ชิ้นที่สองได้หนึ่งเจ็ด ชิ้นที่สามได้สี่เก้าอืม สี่ห้าสี่เก้า อ่ะทีนี้เราจะเดี๋ยวเราเปิดโดมิโน แล้วเราจะเปิด บัตรกรรมการไพ่บัตรกรรมการในการเอ่อบอกว่ามูอย่างไร มาดามเชื่อถือไพ่บัตรกรรมการมากเลยนะคะเพราะว่า บัตรกรรมการเนี้ยเขาจะบอกตรงจุดเลยว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องใดอยู่ควรไปมูอย่างไรให้ชีวิตรอดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นหรือหนักเป็นเบาหรือถ้าดีอยู่แล้วจะทำให้เสริมให้คุณดีมากยิ่งขึ้นนี้เรามาดูนะราศีกุมและลัคนากุมจะเป็นอย่างไรใบแรกได้ สี่เก้าอ่ะสี่เก้าอีกแล้ว นะคะใบแรกได้สี่เก้า ใบที่สองได้อะไรเอ่ยมาดูกันใบที่สอง ได้ หนึ่งหนึ่งนะคะ ต่อมาใบที่สาม ใบที่สามได้หนึ่งห้า ค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมใบแรกขออภัยนะคะมันมองไม่ถนัดเพราะตายังไม่ได้ไปผ่าเลยยังมองอะไรไม่ค่อยชัดสี่เก้าเขาบอกว่าให้คัดลายมือสวยๆ เขียนชื่อ นะคะเขียนชื่อนามสกุลวันวันเกิดเขียนแค่วันเกิดนะไม่ต้องวันไม่ใช่วันเดือนปีนะเอาแค่วันเกิดคุณเกิดวันอะไรอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ คุณเกิดวันไหนก็เขียนวันนั้นลงไปนะคะ เขียนชื่อคัดลายมือสวยๆนะชื่อนามสกุลวันเกิด แล้วก็ พร้อมคำอวยพรตัวเองเขียนคำอวยพรตัวเองสักหนึ่งบรรทัดนะคะเขียนทั้งหมดสิบเจ็ดบรรทัด เขียนสิบเจ็ดบรรทัดสิบเจ็ดเนี่ยเป็นเป็นกำลังของดาวพุธนะ ให้ทำในวันพฤหัสบดี ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทำที่จะให้เฮงให้ปังจริงๆคือช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาหรือ สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะจะเฮงจะปังเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันเฮงมันปังมาก แต่ถ้ามันไม่ว่างตอนช่วงนั้นคุณนึกได้ตอนไหนคุณก็ทำแต่ให้อยู่ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเขียนชื่อนามสกุลสวยๆพร้อมวันเกิดอย่างเช่นอ่ะสมมติมาดามนัทมาดามนัทคนอ่านดวงอ่าเกิดวันนี้ วันอาทิตย์นะคะแล้วก็อวยพรตัวเองไปสิ ขอให้ชีวิตประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในด้านหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมามีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บ ไม่เจ็บไม่จน อ่าเราเขียนไปไม่เจ็บไม่จนก็ไม่ป่วยไม่ไข้มาแล้วก็ไม่จนด้วยเนี่ยแค่นี้มันเป็นการ ครอบคลุมนะคะเป็นการอวยพรแบบครอบคลุมแล้ว เขียนแบบนี้ก็ได้ทั้งหมดสิบเจ็ดบรรทัดนะคะสิบเจ็ดเป็นกำลังของดาวพุธไปเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไรเสริมเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาที่เราไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะวันพฤหัสบดีเป็นดาวผู้ใหญ่ <coughs> เวลาเราไปเสริม เพื่อเสริมเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่คำพูดคำจาเรา อาจจะทำให้เราอย่าลืมนะไพ่ใบนี้ไพ่ใบที่สี่สิบเก้า สี่กับเก้า สี่ สี่ก็เสริมเรื่องคำพูด นะคะคำพูดที่บางทีเราพูดอาจจะแบบบางทีก็ฟังแล้วดูดีน่าฟังน่าเชื่อถือดูน่ารักบทจะพูดแข็งก็แข็งก็ห้วน มีอีโก้สูงเกินไปจนบางทีเนี่ยมันทำให้ผู้ใหญ่ไม่ชอบได้นะคะเพราะฉะนั้นหรือบางทีก็อาจจะชอบพูดแนวประชดประชันมากเกินไปมองโลกในแง่ลบมากเกินไปพูดในแนวคิดลบมากเกินไปมันจะไปช่วยทำให้ หนักเป็นเบาขึ้นมาได้แล้วที่สำคัญวันพฤหัสบดีในปีนี้ในช่วงวันที่หนึ่งเมษาให้ทำเนี่ยทำทำในช่วงปีใหม่ไทยนะเริ่มเดือนเมษาคุณก็ทำนะคะช่วงวันที่หนึ่งเมษาถึงวันที่สิบห้าเมษาเนี่ย มันยังเป็นช่วงของการที่ว่า เอ่อยังเป็น วันพฤหัสบดียังไม่มีอะไร แต่ทีนี้วันที่สิบห้าเมษาเนี่ยมันจะเป็นช่วงกาลโยกที่เขาจะเปลี่ยนนะคะกาลโยกจะเปลี่ยนในช่วงเวลาไหนเนี่ยมาดามต้องขออภัยลืมดูมาจริงๆ พอกาลโยกเปลี่ยนปุ๊บในวันที่สิบห้าเมษา มันจะส่งผลให้ วันพฤหัสบดีเป็นอธิบดีนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำแล้วเนี่ยมันก็จะเสริมในคำอวยพรของคุณจะเสริมให้ยิ่งเฮงยิ่งปังมากยิ่งขึ้น คุณไม่ต้องไม่จำเป็นต้องทำในช่วงเดือนเมษาก็ได้นะจริงๆแล้วคุณดูวันไหนคุณรีบทำวันนั้นเลยก็ได้มันก็มันจะไปมีผล หลังกาลโยคเปลี่ยน แต่มันจะมีผลตอนเนี้ย มันจะกำลังจะช่วงปีใหม่ไทยไงปีใหม่ไทยมันวันที่สิบสามเมษากาลโยคมันยังไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปทำซะก่อน มันก็จะดีกว่านะคะ ทีนี้ใบที่สองเขาบอกว่าสวดพระคาถาประจำวันจันทร์อ่าเสริมเสน่ห์เรื่องเรื่องเรื่องการมีเสน่ห์ละในวันอาทิตย์ สิบห้าจบพระคาถาประจำวันจันทร์ในวันอาทิตย์สิบห้าจบในช่วงเวลาสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงยี่สิบสองนาฬิกาช่วงที่มันจะเฮงจะปังที่สุดคือช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีหรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสวดพระคาถาประจำวันจันทร์สิบห้าจบมันคาถาสั้นๆนิดเดียวเองแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วในวันอาทิตย์ <coughs> วันอาทิตย์เสริมเรื่องอะไรอำนาจวาสนาบารมีนะคะ เสริมในวันจันทร์วันจันทร์ทำไมวันจันทร์เสริมเสน่ห์คุณแล้ววันจันทร์ปีนี้นะคะวันจันทร์ปีนี้ หลังกาลโยคเปลี่ยนวันจันทร์ อุบาทค่ะ วันจันทร์อุบเอ่อวันจันทร์อุบาทเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ขออภัยค่ะ ควร ท่องคาถา เอ่อประจำวันจันทร์ในวันอาทิตย์เพื่ออะไรเพื่อไปลดอุบาท วันกาลวันที่กาลโยคเปลี่ยนคุณควรท่องทุกวันอาทิตย์นะไปเรื่อยๆเลยนะจนกว่าจะไปถึงปีหน้า เพราะว่าวันจันทร์ปีหน้าวันจันทร์ตั้งแต่กาลโยคเปลี่ยนมันเป็นอุบาทอุบาทมันจะนำเรื่องราวที่ไม่ดีเข้ามาถูกใส่ร้ายป้ายสีคนหมั่นไส้คนเกลียดคนอิจฉาคน นินทาเราคนใส่ร้ายเราคนเกลียดเราโดยหรืออำนาจวาสนาเราลดน้อยถอยลง ถูก คนลิบลอน ไปพูดให้เราดู ด้อยค่าเราลงไปนะคะ เมื่อสวดพระคาถาประจำวันจันทร์หนึ่งไปเสริมเสน่ห์ให้ตัวเราสองไปลดความอุบาทลงเพื่ออะไรเราเสริมวันอาทิตย์ไงท่องวันอาทิตย์ไงแล้วกำลังของไพ่เป็นราชาโชคด้วยไปเสริมทำให้คุณมี ได้อะไรแบบว่าได้แล้วได้อีก ถ้าคุณไม่ทำมันอาจจะเสียแล้วเสียอีกเกิดขึ้นได้นะคะทำในที่นี้ทำทำทุกวันอาทิตย์ได้ยิ่งดี เพื่อที่จะเสริมวาสนาบารมีคุณใครที่กำลังใส่ร้ายป้ายสีใครที่เกลียดเราใครที่แกล้งเราใครที่กำลังโจมตีคุณทั้งหลายแหละ จะอ่อนกำลังลงเพราะคุณกำลังเสริมกำลังตัวเองให้มันมีมากยิ่งขึ้น ลดกำลังของอุบาทเอาดาวอาทิตย์ข่มซะ แล้วได้ไพ่ใบที่สิบเอ็ดอาทิตย์ตั้งสองดวงข่มกำลังของอุบาทลงไปซะดังนั้นมันก็จะทำให้คนมองเห็นคุณชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะสิบเอ็ดเหมือนดาวอาทิตย์สองดวงคนมองเห็นคุณชัดเจนยิ่งขึ้นจากชีวิตคุณอาจจะดูมืดมนลงไปคนลืมคุณไปก็จะมองเห็นคนชัดคุณชัดเจนยิ่งขึ้น หลังจากที่คุณทำสิ่งนี้นะคะใบต่อมา ให้ เลือกซื้อรองเท้าให้เด็กหรือให้แฟนมาดามเลือกเป็นว่าให้เด็กดีกว่าซื้อให้สองคู่ก็ได้หรือซื้อให้สิบห้าคู่ก็ได้แล้วแต่กำลังทรัพย์ของคุณเลือกเด็กที่เขาลำบากยากจน ไม่แทบจะไม่มีรองเท้าใส่ นะคะ ให้เด็กที่กำลังลำบากกำลังยากจน ซื้อให้เขา ในวันจันทร์นะคะให้วันจันทร์ สองคู่เป็นกำลังของดาวจันทร์ ช่วงเวลาเราซื้อวันไหนก็ได้แต่เราควรให้ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาแต่ถ้าจะให้มันเฮงมันปังจริงๆก็ให้ในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เพื่ออะไรวันจันทร์หลังกาลโยคเปลี่ยนมันเป็นอุบาทไง ก็จะได้ทำให้เหยียบไว้ ไม่ให้อุบาทมาทำอะไรเรา แล้วก็จะได้เสริมเสน่ห์ในด้านการพูดการจาของเราให้เรามีเสน่ห์ให้คนดูน่าฟังดูน่ารักมีคนรักใคร่มีคนเมตตามากยิ่งขึ้นนะคะการที่ซื้อรองเท้า เอ่อแจกเพื่อจะได้เหยียบอุบาทไว้ ข่มมาไว้ ไม่ให้มีอำนาจที่มาทำร้ายเราได้นะคะ <coughs> ทีนี้ มาชุมาถึงช่วงอ้อเดี๋ยวก็ต้องบอกนิดนึงนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมหรือลัคนากุม ในช่วงที่กาลโยคเปลี่ยนให้คุณเนี่ยคัดลายมืออีกรอบหนึ่งนะหลังวันที่คือวันที่สิบห้าเมษาคุณทำอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วอวยพรตัวเองเพื่อจะเพื่อที่จะได้ไปดับโลกาวินาศแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ อาจจะไปซื้อรองเท้าแจกเด็กในช่วงหลังกาลโยคเปลี่ยนก็ได้คือซื้อในช่วงวันที่สิบห้านั่นแหละซื้อวันไหนก็ได้แต่แจกวันที่สิบห้าหลังกาลโยคเปลี่ยนมันเป็นช่วงสงกรานต์พอดีเลยเราอาจจะไปวัดแล้วเราไปเจอเด็กเราพกไปด้วยเราไปเจอเด็ก เด็ก ที่วัดเด็กวัดที่มันชอบมาเก็บทานเก็บอะไรบางทีไม่ค่อยมีเงินเราไปแจกเด็กพวกนั้นรองเท้าเขาก็เราก็ดูขนาดไปเราอาจจะแบบนี้ก็ได้เรารู้อยู่แล้วว่าเด็กตรงไหน <coughs> ที่เขาลำบากที่เขายากจนมองมองเท้าเขาแล้วกะกะเอา ถึงเวลาวันนั้นเราค่อยแจกนะคะ แล้วคุณก็จะได้บุญได้กุศลด้วย อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าโดมิโนขยายความสำหรับผู้ที่เกิด ราศีกุมหรือลัคนากุมว่าอย่างไร สี่ห้า สี่ห้าเขาบอกว่า คำพูดคำจากับผู้หลักผู้ใหญ่ ควรที่จะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าอีโก้เยอะเกินไปนะคะ อย่าอีโก้สูงเกินไป อย่าพูดอะไรที่ฉันไม่แคร์ใคร ฉันเป็นของฉันอย่างนี้ ฉันเชื่อมั่นตัวเองสูง ณ ตอนนี้ต้องลดอีโก้ตรงนั้นลง แล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่แบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะคะ หลังกาลโยคเปลี่ยนก่อนนะ จะได้รับการช่วยเหลือแบบก้าวกระโดดทีเดียว ให้คุณทำทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน แล้วคุณค่อยไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคยมีปัญหา แล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เอาหลังสงกรานต์เนาะ ช่วงสงกรานต์ยังไงก็คงไม่ได้เจอหรอก เพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวอยู่ คุณไปทำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นการ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเราพ่อแม่เราขอศีลขอพร แล้วเราค่อยไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ในด้านหน้าที่การงานนะคะ หลังกาลโยกเปลี่ยนไปรดน้ำดำหัวเขาก็ได้ เขาจะใจอ่อนลงทันทีนะคะ อันต่อมาได้หนึ่งได้หนึ่งเจ็ดเขาบอกว่า เตือนผู้ที่เกิดราศีกุมหรือลัคนากุมทำอะไรให้มันเสมอต้นเสมอปลาย อย่าทำมั่งไม่ทำมั่ง เพราะว่าถ้าคุณทำบ้างไม่ทำบ้าง ไม่เสมอต้นไม่เสมอปลาย จริงๆผลงานหรือการกระทำของคุณมีความโดดเด่นอยู่นะ แต่บางคุณแต่บางทีเดี๋ยวคุณก็ทำเดี๋ยวคุณก็หายไป มันจะทำให้ คนเขาลืม เพราะฉะนั้นงานคุณแทนที่จะโดดเด่นก็เลยหายไปเลย แล้วต้องระมัดระวังว่าเรานะมีปัญหากับเพศเดียวกันอยู่นะ ต้องควบคุมทางด้านคำพูดคำจาด้วยนะคะ พฤติกรรมของตัวเราอย่าเชื่อมั่นตัวเองเกินไป อย่าใช้คำพูดคำจาแข็งเกินไป อย่าแข็งกระด้างมากเกินไป ต้องพูดจาให้หวานเข้าไว้เป็นดีที่สุด ณ ชั่วโมงนี้ เราจะต้อง <coughs> แก้ไขตัวเราเองจุดนี้ แล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่ไทย หลังปีใหม่ไทย มาดามผ่านไปสักสามเดือนเมื่อคุณมูไปแล้ว มาดามจะมามูให้อีกรอบหนึ่งว่า สำหรับทุกราศีเมื่อคุณมูไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าชิ้นสุดท้ายได้สี่เก้า สี่เก้าเขาบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงของคำพูดคำจาที่พูดอะไรติดลบ ชอบประชดประชัน ขี้น้อยใจเกินไป เพราะฉะนั้นระวังคำพูดให้มากๆ พูดน้อย เป็นดีที่สุด ค่ะ ค่ะ ครับ ครับ แค่นี้น่าจะเอาตัวรอดได้ อะไรที่ควรพูดเราก็คิดให้มากๆเลยว่าพูดออกไปแล้วเสริมให้มันดีควรพูด พูดออกไปแล้วยังเสริมยังสร้างปัญหาไม่ต้องพูดนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับ ชาวราศีกุมและลัคนากุมแล้วค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่หรือใครที่เป็น เอฟ ซี เก่า สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามสำหรับ เอฟ ซี เก่าและคนที่เข้ามาใหม่ฝากแชร์ด้วยนะคะ แชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นสำหรับใครที่เขากำลังประสบปัญหากำลังมีเรื่องราวที่ทุกข์ใจอยู่ เมื่อเขาเห็นคลิปนี้ เขาไปทำตามแล้วเขาดีขึ้นดีขึ้น คุณได้อานิสงส์ตรงนั้นด้วย แล้วก็เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วย เราจะได้ไม่ไม่มีหนี้เวรหนี้กรรมติดค้างต่อกันนะคะ ใครที่ อยากเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook ของมาดามค่ะ มาดามณัชคนอ่านดวง Facebook เป็นภาษาไทยนะคะ ทัก inbox ไปค่ะ บอกว่ามาจาก YouTube สนใจดูดวงส่วนตัว ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ สอบถามค่าครูทาง inbox ค่ะ มาดามจะส่งรายละเอียดค่าครูให้ สนใจดูแบบไหนก็ทักไปได้เลยค่ะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ